สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมนะคะ สุ่มไพ่ว่าวันนี้ไพ่ต้องการให้กำลังใจอะไรกับคุณนะคะ เราจะเลือกไพ่3ใบเนาะ ไพ่ใบที่1ค่ะ มาดูกันว่าไพ่ต้องการให้กำลังใจอะไรกับคุณ ไพ่พระกฤษณะราศีพฤกษ์ค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้ไปนะคะ ก็จะมีความสุข ความเบิกบาน ความสุนทรี ช่วงนี้คุณเองก็เริ่มหันมาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษ ปลีกวิเวก และก็หลีกเลี่ยงกับการเจอผู้คนมากขึ้นนะคะ สังเกตไหมว่าช่วงนี้คุณจะชอบอยู่บ้านฟังเพลงหรือทำอะไรเพลินๆคนเดียวนะคะ ไม่ค่อยชอบออกไปยุ่งวุ่นวายกับใครแล้ว ไพ่บอกว่าก็คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วไง และคุณก็หันมาใช้ชีวิตแบบว่าง่ายๆสบายๆ บางคนนะ ก็อยากจะมีวิถีชีวิตแบบบ้านๆไปเลยนะ ถ้าไม่ติดในเรื่องภาระความรับผิดชอบอะไร บางคนก็อยากจะกลับไปอยู่บ้าน อยากจะกลับไปอยู่บ้านเกิด หรือว่าอยากจะกลับไปทำการเกษตรอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ไพ่พระโคนนทีค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะ ไม่ว่าคุณจะหวังหรือคิดถึงอะไรอยู่ สิ่งนั้นย่อมได้มาแต่ใช้เวลานิดนึงเนาะ ไพ่พระโคนนทีก็หมายถึงคุณเองก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ เห็นไหม ไพ่ขึ้นมาในรูปของวัวนะคะ ก็หมายถึงอะไร คุณเป็นคนค่อนข้างหัวโบราณ ไม่ค่อยเล่นโซเชียลอะไรมากหรอกนะ แต่ก็ชอบดูค่ะ แต่จะให้คุณมาเล่นมาโพสต์มาอะไรมาก คุณก็ไม่ค่อยชอบนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจิตใจของคุณนะคะ คิดถึงในสิ่งต่างๆอะไรหลายอย่างมากเลยนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าจะได้ไหมเนาะในสิ่งที่คุณคิดที่คุณหวังนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณหวังอะไรจะมีผู้คนนะคะ ให้ความสนับสนุนอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความจริงใจ คุณก็คู่ควรได้รับความจริงใจและซื่อสัตย์เช่นเดียวกัน ไพ่สรุปค่ะ วันนี้เราขอไพ่สรุปเป็นกำลังใจอะไรให้กับทุกท่านนะคะ ไพ่พญาราชสิงห์ค่ะ ก็หมายถึงว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความทะเยอทะยาน มีความสามารถค่ะ คุณเป็นคนรักอิสระ คุณเป็นคนชอบการท่องเที่ยว แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ยังไปไหนไม่ค่อยได้ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีแนวคิด อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ อยากจะทำอะไรที่เป็นของตัวเองมากกว่า ไม่อยากเป็นลูกน้องใครแล้ว บางคนก็เบื่องานมากๆเลย ไพ่ใบนี้ก็บอกอดทนไปก่อนนะ คุณมีโอกาสเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานในอนาคต และคุณก็มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีทิฐิกับใครคุณต้องวางก่อนนะ ให้คุณวางทิฐิก่อน แล้วคุณตั้งสติดำเนินชีวิตให้ดีค่ะ เพราะชีวิตคุณนะคะ ต่อไปนี้จะมีแต่คำว่าโชคดีตลอดไปค่ะ